สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ นะครับสถานที่จะทำการจุดบั้งไฟในวันที่ 23 เมษายนนะครับ 2566 นะครับ ตัวนี้เป็นหมู่บ้านนะครับนี่ เส้นทางไปบันดู นะครับเส้นทางไป องค์การบริหารส่วนตำบลดูนะครับนี่เป็นเส้นนี้นะครับ เส้นบ้านหนองถ่มนะครับ ไปบันดูนะครับ เดี๋ยวผมมีพาพี่น้องมา ทำการเฮ็ดฐานบั้งไฟนะครับ นี่เป็นฐานจุดนะครับ นี่เป็นฐานจุดนะครับ มื้อนี้มากับพ่อใหญ่พรนะครับ พ่อใหญ่พร ตัวนี้พ่อใหญ่จันทร์นะครับ ตัวนี้พ่อใหญ่หวัง พ่อใหญ่สมบังพี่ใหญ่ตัวนี้พ่อป๋าหำครับ ตัวนี้ป๋าหำ ตัวนี้พ่อใหญ่ไล่
พ่อใหญ่ไล่
พ่อใหญ่ไล่พ่อใหญ่เลือด ตัวนี้พ่อใหญ่จำปาสุรเสน ตัวนี้ครับหัวหน้าแก๊งครับ นี่พ่อใหญ่นบ ตัวนี้ทีมงานฝ่าหนหวย
ซื้อบ่นี่ซื้อบ่นี่
นะครับ ผู้ใดมีทอ2ทอ3นะครับ นี่จะทำการจุดในวันที่ 22นะครับนี่ กำลังเฮ็ดฐานครับพี่น้องครับนี่ วันที่ 22 เมษาเป็นการแห่บั้งไฟนะครับ พี่น้องอยากมาร่วมงานนะครับ ขอเรียนเชิญพี่เรียนเชิญน้องนะครับ มาเอาบุญบั้งไฟนำกันนะครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดฐานจุดครับพี่น้องครับ
อยู่เดี๋ยวเขาฟังก็ได้
อบต.จำปาสุรเสนนะครับ ผู้ซอยสมหวังพี่ใส พ่อใหญ่พรนะครับมักกะทายกวัด
เขาอยู่ๆไหมเนาะ
นี่กะพ่อใหญ่พร
เอ้าโพซ้ำกันบ่
ขอบคุณนะครับ ทีมงานสุขุทุกคนนะครับ ที่ไปตัดไม้
เฮาก็ดี
พี่น้องผู้ใดอยากออกมาซอยนะครับ มาได้ซุมือนะครับ มีงานให้เฮ็ดซุมือนะครับ อยู่ทางวัดนะครับ ผู้ใดพี่น้องอยากมาเอาบุญนำกัน
ฟังแล้วมัน
นะครับ มาเอาบุญนำกัน ตอกสองเทียได้บุญสองเทียได้พี่น้อง
บริจาคแล้วเนี่ย
นี่ บ่มี
ถ้าคุณก็ถ้าพี่สูงซ้ำกันบ่นี่ บันไดมันนี่แหม
ซ้ำกันครับ นะครับ พี่น้องอยาก บริจาคเป็นน้ำปานะ นะครับ อยากบริจาคเป็นโรงทานนะครับ ในวันที่ 22 23 นะครับ จะต้องสิกินมื้อนี้ป้าหำว่า
วันนี้มีโรงทานอยู่ที่ตายเดี๋ยว
กูก็ตายแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ
เอ้าผมมาน้ำเลือดบาท ของที่ดีครับ
ทอ2ทอ3ครับพี่น้องกำลังเฮ็ดฐานเลย
อ้าวเป่าหวยเด้อครับ
ไหนว่าดังๆ
<laughs> พี่น้องทอ2ทอ3นะครับพี่น้องที่ว่าเจะของเจ๋งว่าเจะของมีฝีมือในการเฮ็ดทอ2ทอ3นะครับวันที่22 23นะครับ
รางวัลพอ
มีชิงรางวัลแน่นอน
มาประชันกันดู
เอามาประชันกันเบิ่งครับพี่น้อง พิกัดอยู่บ้านหนองถ่มตำบลดูนะครับกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
โอ้ยดอกเดียวพ่อเพียงพอไง
พี่น้องมีฝีมือในการ เฮ็ดทอ2ทอ3นะครับ เพิ่นกำลังนี่แหละกำลังตั้งฐานเลย
อยู่พญาวังว่าข้างอยู่10 บาทเด้ 55เด้อเจ้าบ่มัน50
55
เอา เจ็บไปไหนตอกข้าง
เอากลาง
ทีมงานเฮ็ดฐานนี่ทีมงานฟ้าหนหวยเลย ทีมงานผู้นำนะครับ
เดี๋ยวพญาตอกที่ก้อนหางมันสิได้ดึงขึ้น
คณะกรรมการวัดคณะกรรมการหมู่บ้านซอยกันแล้วครับพี่น้องช่วงนี้ พี่น้องอยากมาร่วมทำบุญอยากร่วม นะครับในงาน ครั้งนี้นะครับ มาทางวัด นะครับชุมือมีงานให้เฮ็ดนะครับ พี่น้องครับนี่ มาซอยกันครับพี่น้องคนละไม้คนละมือ
ต้องยกขึ้นพญาบัง
นะครับ
เออยกขึ้น
แล้วก็แล้วนะครับ
เออ จะไปตอกความมันยกบ่ได้
กำลังเฮ็ดฐานบั้งไฟแล้วครับนี่ แต่เฮ็ดฐานบั้งไฟฝนก็สิตกแล้วนะครับ ถ้าเป็นหมู่บ้านนี้นะครับ เฮ็ดฐานนี่ฝนสิตกเลยนี่ ตอกฐานแล้วมื้อแลงฝนตกเลยนี่เบิ่งช่วงนี่ พญพรเราวัด เราวัดระยะ
แขนขึ้นเอา
นะครับกว่าสิเป็นงานได้กว่าสิเป็นบุญได้นะครับนี่ ความทุ่มเทของพี่น้อง นะครับก็สิเป็นบุญได้แต่ละบุญนะครับ เนี่ย ขอบคุณพี่น้องทุกภาคส่วนขอบคุณผู้นำชุมชนขอบคุณ นะครับคณะกรรมการวัดขอบคุณพี่น้องชาวบ้านหนองถ่มนะครับทุกหลังคาเฮือนนะครับ เนี่ย คนละไม้คนละมือครับพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดฐานบั้งไฟ
เอาสิ กูสิเป็นผู้จัดการกูนั่งถ่ายอยู่
<laughs> ป่าหามเรากินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนฮ้อนแห้ง
เรา เพราะว่าช่วงนี้นะครับเพราะว่า มันร้อน สภาพอากาศค่อนข้างร้อนนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านเฮาก็ อยู่ประมาณที่เกือบ40นะครับตอนนี้38องศานะครับ
เขาก็ได้ปลาให้ยังก็ได้
จะเข้า40แล้วครับนี่
ขึ้นมาเพียงบ่เฒ่าคนมันจะไปยืนท่าเดียวมันยังอยู่ ไปเห็นผู้สาวนะ
ไปได้
เพิ่นว่าเขาได้ขึ้นละสามเพิ่น
ตาปูใส่ตากูได้บักนี่ แม่เพิ่นว่าเขาถ่ายรูปมันนำมา
<laughs>
จริงจังแฮง จริงจังแฮง
ไงเข้าไป
ไปบ่
ตอนไม่หัวมาท่านเบิก ที่หลีตัวต่อไปต่อมาหัวปานก็จับตะปูดีตัว ไม่มากด ไม่หาเขามา
เอาอยู่เสานั่นน่ะ
เขาก็ไม่หามันเขาติมัน น้ำมันเหล้ามันตีไปเอาไปน้ำเสาให้ยัง
อยู่เสามาใส่เนี่ยคำมาเบียง
ไม่เรียกไปทุกใจ
สับไม่คำเขามีตัว
เขาเบี่ยงหางมาใส่เองตัว เลยเนาะ
พี่ใหญ่อินสอนนี่เราเหรอครับพี่น้องครับนี่ อินสอนแล้วกำลัง ตอกขัน สุดท้ายที่จะ ยันไว้
เขาใช้ขันมันนั่น
นะครับบุญของ บั้งไฟนี่วันที่22 23นะครับนี่ วันที่23นี่มือจูด
เอากระบี้ขันบ่
ขัน อีกตัว
สองขัน พี่เอาหยับของว่าพี่ผม แล้วลูกไปฆ่ากันเนี่ยมันจะไม่ผู้อยากเหยียบไปกันเดียวกัน เสียบนี่
กำลังสิแล้วครับพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วล่ะนี่
มาอยู่เพียงหน้าผากเจ้าของ
กำลังตกแต่งกำลัง นะครับก็เสียวขึ้นอีกประมาณ2ตอนนี้มัน6นะครับเสียวขึ้นอีก2นะครับเป็น8
โลนึงบ่ได้ค่อย 30 ดอกเลย เบียงขาเรียกตัว เฮ็ดไปไหนตะปูเต็มถุงยามมาบ่น่ะต่อเขาเดี๋ยวเขาเศร้าดอกอยู่บ่
พอยีพรว่าพอยีหวัง ตอกว่านี่พอ3ดอกอยู่เศร้าแล้ววะ
มันเห็นเล็กน้อยเพิ่นนั่นมั้งเจ้าใส่ บ่คอยแผนกจับเว้ย ก็ไม่เห็นนั่นให้เป็นแผนกนี่ที่เพิ่น
<laughs> เออเป็นแผนกวะ
ไอ้งานบ่เป็นแผนกมันหลงหลังหลงหลังตัว
พอยีหวังแล้ว
แรงไปเนาะ
แผนกตอกพอยีพรเป็นแผนกจับ
บ่เขาต้องแน่แม่บ่พันบ่พัน
เอาว่ะ
<laughs>
จากเพิ่นเห็น คือบ่สูตรใหม่ใช่บ่พ่อไง ครับ
แน่นอน